นะครับเรามาดูฝีไม้ลายมือของน้องๆหนูๆนะครับจากโรงเรียนวัดเชิงหวายนะครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์อาจารย์เตรียมเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวลูกศิษย์จะใส่หัวโขนแล้วนะคะพร้อมนะคะ
ครับผม มาแล้วนะครับขึ้นฝั่งนู้นแล้วครับ
ค่ะ การแสดงโขนนะคะตอนยกรบมีระหว่างพระรามทศกัณฐ์ยักษ์นะคะพระลักษณ์และวานรค่ะ
มาแล้วครับ ครับผมนะครับเชิญชมได้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหนูๆด้วยครับมาแล้วครับมาแล้วครับระวังนะครับ
โอ้โห ขอเสียงดังๆเลยค่ะ อะไรตัวอะไรคะเนี่ย
มาใส่กันข้างบนก็ได้ครับเดี๋ยวจะเหยียบกันจะล้มไปก่อนครับยักษ์จะหัวล้างข้างแตกลิงจะคอหักซะก่อนนะครับตัวข้างบนขึ้นมาเลยนะครับค่อยๆขึ้นมาบันได
โอ้โห ค่ะ ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมา อ่าขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวสะดุดบันได
อ่าเดี๋ยวสะดุดบันไดขึ้นมาเลยครับเจอกันแล้วครับระหว่างยักษ์กับลิงนะครับเจอกันไม่ได้ครับต้องตีรันฟันแทงกันใช่ไหมครับลูก
ค่ะ ค่ะเราว่าเราลงเวทีไหมเขาจะตีกันแล้ว
ใช่ไหม โอเคครับตีกันเลยครับเออนะครับขอหลบแล้วกันขอหลบแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับเราก็ยกโขนนะครับยกโขนนะครับมาแสดงนะครับตอนยกรบนะครับนี่ดูตอนยกรบนะครับทศกัณฐ์ขึ้นมาแล้ว
ค่ะถ้าชอบใจช่วงไหนก็ปรบมือให้กำลังใจน้องๆได้เลยนะคะ
ครับตบรางวัลได้ด้วยนะครับ
ค่ะกระบองถือให้แม่นนะคะ
ครับอย่าให้
จับให้มั่นอย่าให้โดนพี่นะคะ
ครับโดนพิธีกรนะครับอาจจะหายได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ถ้าโดนฟันในฟันเกิดไม่ทันแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
หล่ออย่างเดียวเดี๋ยวจะยืมฟันทศกัณฐ์มาใส่นะครับ
ค่ะ
งงเสียเขี้ยว
อย่าลืมนะคะถ้าชอบใจช่วงไหนนะคะก็ปรบมือเป็นกำลังใจได้นะคะ
ครับผม
เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะของ
กับ
ชาวปากใต้นะคะการแสดงชุดนี้เป็นโขนนะคะ
ชาวปากใต้ โขนสดนะครับเป็นโขนนะครับ
ค่ะตอนยกรบนะคะระหว่างพระรามทศกัณฐ์ยักษ์พระลักษณ์และลิงตัวน้อยๆค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับตอนนี้ก็รอเพลงแป๊บหนึ่งผมขอถามทศกัณฐ์หน่อยครับงวดนี้หวยออกอะไรครับ
นี่
ตลกครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดแรกเลยค่ะและชอบใจช่วงไหนปรบมือเป็นกำลังใจได้นะคะเพราะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้นะคะน้องๆก็ฝึกฝนกันมาเป็นเวลาใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ปรบมือได้นะคะถ้าชอบใจค่ะ
นะครับพระรามกับพระรัตน์นะครับตอนนี้นะครับหนุมานกำลังปะฝีมือกับทศกัณฐ์นะครับ
ถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายรูป วู้ เก่งลูกเก่ง อิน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 กับบท ดูหูมีแต่หัวคนเนี่ยตอนเนี้ย เอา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 หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
กลายเป็นน้องเกลเนี่ยเก่งสุดอะยาก็ต้องเก่งสุด
เก่งมากเลย เดี๋ยวติดต่อไปแสดงสนามหลวงนะ
เก้า ลูกเข้าแล้วเข้าเข้า
อย่างไร
เข้าเข้า
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
ยืนยืนยืนถอดหัวถอดหัวถือมือนะ
ถอดหัวลูก
ไม่ค่อยชัดเลยมาปรับเมนูใหม่ จัดจริงเหรอ
ค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงผู้สานิชนทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้แล้วก็ให้เกียรติได้ชมการแสดงการเอาเชิญลูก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 เธอนะนั่งเออยืนหน้าเลยลูกนะยืนเลยนะคะเออยืนเลยนะคะยืนเรียงหน้ากระดานลูก นะคะ กล่าวขอบพระคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมบุญในวันนี้นะคะในวันศาสตร์ไทยของเราและขอนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด วัดชลอนะคะที่ให้เกียรติ ลูกศิษย์ลูกหาได้มาแสดงนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด็กๆของเรานะคะในการแสดงครั้งนี้อาจจะมีการผิดพลาดบ้างเพราะว่าเราเพิ่ง
ถ่าย
ใคร
เริ่มต้นฝึกซ้อมเพิ่งเริ่มต้นเป็นชมรมนาฏศิลป์นะคะวัดเวตวันนะคะด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด
เฮ้ยเข้าไปถ่ายเลยเข้าไปถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเรารีบไปเข้าเดี๋ยวเขาจะพูดจบแล้วเดี๋ยวเด็กมันย้ายที่หมดแล้ว
หลวงพ่อแก้วนะคะได้ให้เรา มีสถานที่ฝึกซ้อมที่วัดนะคะฉะนั้นการแสดงของเรานี้เป็นการฝึกซ้อม
ไม่ต้องซูมกล้องนี้มันซูมไม่ มันมัว
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะวันเสาร์เราก็เป็นการแสดงเกี่ยวกับนาฏศิลป์
ไม่ฟังเด็กไม่ฟัง ซูมออกมาภาพไม่ชัดกล้องอันเนี้ย
ซูมเข้ารูมออกนะเอาถ่ายเอา
ต่างๆวันอาทิตย์เราก็การแสดงโขน
แล้วใครดูกล้องอ่ะ
ก็ถ่ายเธอไงอ่ะ
ฝึกซ้อมโขนนะคะโดยการใช้เวลาว่างวันหยุดนะคะเพื่อให้เด็กมีความสนใจ
ก็ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเดินไปถ่ายข้างหน้าเวที
แล้วก็ไม่เที่ยวเตร่นะคะห่างไกลจากยาเสพติดใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะดิฉันนะคะผู้เป็นครูฝึกสอนนะคะสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะคะขออภัยไว้ณที่นี้และสิ่งใดที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะดิฉันขอรับไว้เพราะว่าการแสดงครั้งนี้ฝึกซ้อมได้แค่เจ็ดครั้งหรือเจ็ดวันเท่านั้นนะคะฉะนั้นน้องๆของเรานี่มีตั้งแต่อนุบาลนะคะยันถึงอายุสิบแปดนะคะฉะนั้นดิฉันขอกล่าวคำว่าผู้ที่มาร่วมบุญทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอบุญของท่านจงส่งถึงท่านนะคะด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดชลอนะคะขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ผู้ฝึกสอนนะครับถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดไหมครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมนะครับ
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดนะครับผมอ่ะเก่ง
เท่าที่ดูแล้วไม่มีส่วนที่ บกพร่องเลยนะคะที่บกพร่องคือเวทีมันเล็กไปใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่
เล็กไปนะคะ เราต้องใช้ต่อไปใช้ขยายไปถึงด้านหน้าเลยคุณบอยคะค่ะ
โอ้โหอนุบาลด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ